แล้วนี่
อันนี้นาคแปดหัวนี่เพิ่นฮ้องแปดหัวนี่เด้ แปดหัวนี่เด้ เพิ่นนับ หนึ่ง สอง สาม สี่
มาถึงแล้วเด้อ ต้องลองเด้อ
มาเถิงละหาน้ำแล้วเด้อ
มาถึงบ้านละหาน้ำแล้วเด้อ เมืองสองคอนเด้อ ลายแต่ละลายเนี่ยมีที่มาต่างกัน แล้วเขาบอกว่าคนประจำท้องถิ่นเขาแยกออกครับว่าลายเนี่ยของแขวงไหน อ้าว เราทิ้งไว้ไม่ได้เหรอ ทิ้งไว้ซื่อๆ เลยอย่างเงี้ย
บ่ได้ บ่ได้ บ่ดำ บ่ขาว บ่ดำ
สะหวันนะเขตครับ บ้านละหาน้ำนะฮะ เมืองสองคอนครับ เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องผ้าทอผ้าตำ และสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นสินค้าที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้านของบ้านละหาน้ำนะฮะ เมืองสองคอน ซึ่งเขาแจกจ่ายไปให้กับทุกๆ คนที่อยู่ในบ้านนั้นเนี่ยได้ตำ ได้ทอ ได้ย้อม และที่นี่เป็นที่ผลิตเหมือนกัน และเป็นโรงเรียนด้วย ที่เขาเนี่ยได้สอนผู้คน แล้วก็ให้ต่างคนต่างได้กลับไปมีอาชีพ แล้วก็ส่งออก ซึ่งวันนี้เราไปเจาะกันนะว่าของดีประจำแขวงสะหวันนะเขตหนึ่งอัน แล้วผมไม่รู้เลยว่าแต่ละลายเนี่ยแยกกันยังไง ผมไปหลายแขวงมาก หลวงน้ำทา ไปหัวพัน ไปเซียงขวาง ลายแต่ละลายเนี่ยมีที่มาต่างกัน แล้วเขาบอกว่าคนประจำท้องถิ่นเขาแยกออกครับว่าลายเนี่ยของแขวงไหน ไป เราไปชมกัน ไปถามให้รู้เลยว่าเขาทำกันยังไง สบายดี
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 เจ้า
แม่ชื่ออะไรนะ
แม่เวย บ้านละหาน้ำ เมืองสองคอน
อยากรู้เลย เขาบอกว่ามันมีของดีประจำแขวง ประจำเมือง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมไปหลายแขวงมาก ไปหัวพัน ไปเชียงขวางนะ แล้วก็ไปแขวงต่างๆ เนี่ย เขาบอกว่าลายผ้าเนี่ยจะมีของประจำท้องถิ่น คนทั่วไปจะดูออกเลยว่าเป็นของบ้านไหน
บ้านละหาน้ำ โดย
โดย และสิ่งที่ผมถืออยู่นี่คือไส้
อันนี้เป็นลายประยุกต์ใหม่ อันนี้นะ
อ๋อเหรอ มองออกอย่างนั้นเลย
โดย
แล้วลายดั้งเดิมของบ้านนี้
ลายดั้งเดิมของบ้านเลยสิเป็นลายนี่ ลายนาค อันแปดกับอันหัว เพิ่นฮ้องลายนาคแปดหัว
เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้มาว่าลายนาคเนี่ยขึ้นเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมของ สปป. ลาวเด้ลายนาคเด้
โดย โดย
แต่นาคแต่ละพื้นถิ่นก็บ่คือกัน
โดย
แล้วนี่
อันนี้นาคแปดหัวนี่ เพิ่นฮ้องแปดหัวนี่เด้ แปดหัวนี่เด้ เพิ่นนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่เด้ แปดยอดนี่ เพิ่นฮ้องว่า อันนี้เพิ่นฮ้องลายกาบ ตัวนี้เพิ่นฮ้องลายนาค อันนี้ชื่อของผ้านาคไต่ครัว บัวพันสั้น พันละห้าว อุ้มหน่วย ประวัติของบ้านละหาน้ำ แต่ตัวนี้นั่น ถ้าเป็นลาวเฮาแล้วฮ้องลายอิงหมากหวาย
ยังไงครับ
นี่ โดย ถ้าไทยเขาเจ้าฮ้องกันนั้น เขาเจ้าฮ้องลายสีตะกอ อันนี้หั่นมันเป็นสีขาวเด้
สีของเขา
โดย
เนี่ยผมเห็นสีนะ สวยมากๆ เลย
อันนี้เป็นย้อมธรรมชาติอันนี้
ย้อมธรรมชาติ
โดย ย้อมธรรมชาติ
แต่สีทำออกมาได้แบบว่า คือดูแพงมากอะ อยากดูเลย พี่ใช้อะไรย้อม
ย้อมขาม ได้หม้อขาม
ไปดูได้ไหม
โดย ได้
เชิญเลย วันนี้บุกเข้ามาเลยข้างในเลยนะ ทุกอย่างเลยนะ
โดย โดย
สบายดี
สบายดี ນີ້ເດ້ ຖ້າຍ້ອມອອກມາແລ້ວມັນເອົາສີຂາວລົງແລ້ວມັນຊິເປັນສີອັນ ມັນຊິເປັນສີອອກມາແນວນີ້ ເອົາລົງໄປແລ້ວມັນສີເຫຼືອງເດ້ ມັນສີຂຽວ
อันนี้คือสีเขียว
ບໍ່ ເອົາລົງມາແລ້ວມັນຊິອອກມາເປັນສີນີ້ ໂດຍ ນີ້ເດ້ ເອົາລົງຕະບິດແລ້ວຊິເປັນອັນນີ້ເດ້ ຍ້ອມຂັ້ນໄປເຫິງແລ້ວຊິເປັນສີນີ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເຫິງມາແລ້ວເປັນແນວນີ້
เป็นที่เมืองไทยเป็นผมใช่ไหมคือเหมือนสีย้อมผ้านี่แหละ ลงไปสีน้ำเงินขึ้นมาก็ต้องเป็นสีน้ำเงิน แต่อันนี้คือใช้
ອັນນີ້ມັນເປັນທຳມະຊາດ ອັນນີ້ຄ່ະ
มาถึงแล้วเด้อ ต้องลองเด้อ
ມາເຖິງລະຫານ້ຳແລ້ວເດີ
มาถึงบ้านละหาน้ำแล้วเด้อ เมืองสองคอนเด้อ ก็ต้องบีบเข้าไปนะ
ຄັ້ນ ຄັ້ນ ຄັ້ນເຂົ້າ
คั้นเข้าไป
ມັນເດ້ ຄັ້ນເຂົ້າໄປ
เพื่อให้น้ำ อ๋อ รู้สึกเลย เพื่อให้น้ำมันเข้าไปใน
ໂດຍ
ทุกเส้นเลย
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
อ้าว เราทิ้งไว้ไม่ได้เหรอ ทิ้งไว้ซื่อๆ เลยอย่างเงี้ย
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຂາວ ບໍ່ດຳ.
อ๋อ เหรอ
ຖ້າເຮົາຄັ້ນແຮງເທົ່າໃດແຮງກະສີແດງ ແຮງກະສີດຳ. ຖ້າເຮົາຄັ້ນບໍ່ແຮງກໍບໍ່ດຳ.
โอ้ กลิ่นไม่ได้เหม็นเลยอะ กลิ่นโอเคเลย
ໂດຍ ມັນເປັນທຳມະຊາດ
เป็นธรรมชาติ
ແນວໃສ່ກະເຫຼົ້າ ເຫຼົ້າແລ້ວກະສົ້ມ
ໂດຍ
ແລ້ວກະດັງ.
ถูกปะ ถูกอยู่นะ
<laughs> ອັນນີ້ມັນກະຂຽວເຂົ້າ ຂຽວເຂົ້າ.
ไป
หลังจากคั้นแล้วเฮาเอาไปตาก
เดี๋ยวผมอาจจะอยู่ที่นี่ ฮะ
ໄປໄຫຼນ້ຳເຊ ຈັ່ງເອົາມາຕາກ.
ถ้าผมคั้นนานๆ นี่ผมอยู่ที่นี่เลยเด้อ ผมไม่ไปไหนเลยเด้อ <laughs> ติดใจแล้วเด้อ มีอาชีพกลับบ้านเด้อ
ໂດຍ ເປັນຢາພ້ອມໄດ໋ອັນນີ້ຮະ.
เหรอ
ໝໍ້ຂາມນີ້ເປັນຢາ.
อ๋อ เสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เหรอ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ย้อมแล้ว แล้วทำไม อ๋อ ออกมาเป็นอย่างนี้
ໂດຍ.
เราก็ทำให้ข้าเจ้า แล้วก็ไอ้ข้าเจ้าตำต่อ
ໂດຍ.
ตำก็คือภาษาไทยก็คือทอแหละ เอามาทอเป็นผืน
ແມ່ນ ແມ່ນ ທອເປັນຜືນ. ອັນນີ້ນະເປັນຜືນໜຶ່ງນີ້ ນີ້ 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 ຜືນໜຶ່ງ.
อ๋อ หนึ่ง อ๋อ นี่จับไว้ให้เลย นี่คือหนึ่งผืนพอดี
ໂດຍ ຫຼາຍໜຶ່ງນີ້ ຜືນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ລາຍຄໍທີ່ໄທມັກຫຼາຍໆ.
รู้ได้ไงอะว่ามันจะได้หนึ่งผืน
ເອົ້າ ອັນເຮົາມັດແລ້ວເຮົາກໍນັບເອົາລຳມັນເດ້ ນັບເອົາຕາມັນ.
อ๋อ
ເວລາມັດນະ ເຮົາເອົາ 11 ຕາ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ມີ ອັນນີ້ມັນ 11 ລຳ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງລຳ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 11 ລຳນີ້ ພໍດີໄດ້ຜືນໜຶ່ງ.
ได้ผืนหนึ่ง
ໂດຍ.
ภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆ เลย ทำจนชำนาญ โดย จนกระทั่งรู้เลย
ໂດຍ.
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ພູມປັນຍາຊາວບ້ານ.
<laughs> โอ้ อย่างนี้วันหนึ่งเอื้อยก็ต้องผลิตเยอะเลย เพื่อให้ 40-50 หมู่บ้านเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดกัน ไปตำกัน
ໄປຕຳ ແລ້ວກໍໄປສົ່ງນີ້ ເຮັດເປັນ 100 200 ແລ້ວກໍໄປສົ່ງ 200-300 ຜືນນະ ໄປສົ່ງເທື່ອໜຶ່ງ.
ເທື່อหนึ่ง
ໂດຍ.
กี่วัน
ກາຊຽນ
วันหนึ่งได้กี่วันหนึ่งได้กี่ผืน
ຄັນຜູ້ບໍ່ວຽກບໍ່ຫຼາຍກໍໄດ້ສອງ
อ๋อวันละ2ผืนเองเหรอ 40หมู่บ้านเนี่ยได้วันละ2ผืนเองเหรอ
โดย 50 คนคือสมมุติว่า50 คนคนละสองผืน
อ๋อได้วันหนึ่งเนี่ยได้วันละ2ผืน
แม่น
แสดงว่า50คนเนี่ยสามารถผลิตได้วันละ100ผืน
โดย
อ๋ออย่างนี้แล้วไปจำหน่ายเอาไปส่งออกเนี่ยพอกับตลาดบ่เขาต้องการไหม
พอ พอ
แบบพอกันอยู่พอดีเลย
แม่น
เออดีเนาะ
โดย
กลายเป็นสร้างอาชีพให้ข้าเจ้าเลยอยู่ที่บ้าน
แม่น แต่ชาวบ้านอยู่ตามเถียงไร่เถียงนาก็เจ้าก็ทอผ้านี่
ซื่อๆ อ๋ออยู่เถียงนาก็เจ้าก็ทอไป
แม่น
เด็กน้อยอยากได้รายได้ก็มา
เฮ็ดได้หลายน้อยเด็กน้อยก็เฮ็ดได้อันนี้นะ
ทำเพิ่ม เออดีเนาะ
แม่น
แล้วหลังจากนี้ไปไหนต่อไปให้ชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาส่งข้างหน้าใช่ไหม
บ่ชาวบ้านก็ตำแล้วแล้วเฮาก็ไปเอา
ไปเอา
เอาไปส่งให้ตำแล้วแล้วก็ไปเอาอีก
โดย โดยเห็นไหมคุณแต่ละขั้นตอนออกมาแต่ละอย่างนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะนั่นคืองานฝีมือทั้งนั้นเลยนะฮะ
งานฝีมือได้อันนี้
งานฝีมือทำมือหมดเลยนะไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่อะไรเลยนะ
บ่มีเครื่องจักรเมืองลาวยังบ่มีเครื่องจักรเด้อมีแต่ชาวบ้าน
นั่นแหละคนเราว่านักท่องเที่ยวหรือใครก็แล้วแต่ชอบงานฝีมือนะ
โดยเฮาไปขายอยู่ไทยอยู่หยังเขาเจ้าก็ว่าโรงงานบ่ทอคือได้หลายบ่อยู่เมืองลาวยังบ่ทันมีโรงงานทอผ้า
อ่าฮะ
มีแต่คนทอ
สืบสานกันมานะจากรุ่นต่อรุ่นก็ยังเฮ็ดเป็นกันบัด
โดย แม่น พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเด้ตะกี้แล้วก็รุ่นลูกก็เฮ็ดผู้หญิงผู้ชายพ่อก็เป็นหมดพ่อก็เฮ็ด
นะ อืม
เฮ็ดเป็นหมดคู่คน
โดยอันนี้ที่ได้มาเป็นอย่างนั้นเพื่อให้เป็นอย่างนี้เป็นหนึ่งอัน
โดยอันนี้เฮาย้อมมันบ่อนเฮาไปย้อมได้มาแล้วมันเป็นแนวนี้
โดย
มันเป็นแนวนี้แล้วก็มาลงน้ำเขาแล้วก็มาปั้น
มาปั่น
แม่น คันเฮาอยากให้มันจางเฮาเฮ็ดซ้ำนั้นน่ะเด้
แล้วทั้งหมดนะเมื่อกี้เราเข้าไปดูนะฮะวิธีการแต่ละอย่างนี้แบบฝีมือล้วนๆเลยตลอดเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วจนกระทั่งออกมาเป็นสินค้าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
แม่น
โอ้แล้วตอนนี้นี่มันสามารถออกมาได้เป็นผ้าอะไรบ้างครับเป็นสินค้าอะไรบ้าง
แม่นเป็นสินค้านี่ก็เป็นผ้าตัดเสื้อเอาไปตัดเสื้อเอาไปตัดทรงแล้วก็ตัดกระโปรงแล้วแต่ผู้สิตัด
อันนี้คือเขาเจ้าสั่งแล้วเราก็เฮ็ด
เฮาบ่ได้มีไผสั่งเฮ็ดไว้และมีงานแล้วไปขายตามงาน
ไปขายที่ไหนบ้างครับ
อันมุกดาหารมื้ออื่นนี่สิไปมุกดาหาร
อ๋อไปขายมุกดาหารด้วย
โดยงานเพิ่นว่าเชิญลาวไป10บุตรเด้
อ่า
ไปต่างหน้าของแขวงสะหวันนะเขตเฮา
โดยอ๋อใช่มีงานโอท็อปที่มุกดาหารใช่ปะ10 วัน
โดย
เอื้อยก็เอาสินค้าไปแสดงปะ
โดย
ต้องขายอยู่แล้วเด้
โดย
ใช่ไหม
แม่น
ไปอุดหนุนเด้อ
โดย
ไปอุดหนุนเด้อของดีบ้านละหาน้ำเด้
โดย
เมืองสองคอนนะ
มีแค่ไปไทยมาก็มาอุดหนุนเด้อ
นะโดย
สินค้าผลิตภัณฑ์ลาวเฮา
โอ้โชคดีมากๆเลยมาถึงต้นตอต้นผลิตเลย
อันนี้ดีใจที่อันมายามฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วก็เลยเอาของฝากของต้อนให้เด้อเป็นที่ระลึก
โอ้ยขอบใจหลายๆโอ้ยงามหลายเลยนี่มาเรียนรู้แล้วยังได้ของต้อนอีกนะคนลาวน่ารักหลาย
เป็นที่ระลึก โดย ผู้ทายก็ได้เด้อ
โอ้ผู้ไทยก็ได้
คันเวลาหนาวเฮาก็ให้แนวนี้ ເວລາໜາວເຮົາກະຕຸ້ມແນວນີ້ ຖ້າເຈົ້າຢາກເຮັດຜ້າບ່ຽງ ເຈົ້າກໍທົບແນວນີ້
ทบครึ่งหนึ่ง
ໂດຍ ທົບເຄິ່ງໜຶ່ງນີ້ເດ້ ເຮັດພັນຄໍກໍໄດ້
คลุมซ้ายหรือคลุมขวา
ຄຸມຊ້າຍຕິເນາະ ຖ້າເຈົ້າຢາກອັນພັນຄໍເຮັດແນວນີ້
อ๋อ
ແຕ່ຖ້າຢາກບ່ຽງກໍເຮັດແນວນີ້
มา เบี่ยงให้ผมเลย
ເດ້
อย่างนี้
ເອົາ ສີບໍ່ຕົກເດີ ອັນນີ້ຍ້ອມທຳມະຊາດເດີ
สีเดียวกันกับ Thai Lao together เลยนะ
ນີ້ເດ້
เข้ากันเลยนะ
ເວລາເຈົ້າໄປອັນນັ້ນ ເຈົ້າໄປວັດ ເຈົ້າເອົາເຂັມຂັດນີ້ໄວ້ ນີ້ເດ້
โอ้ย เท่ขึ้นมาทันทีเลย
ໂດຍ
<laughs> ຂອບໃຈແມ່ ຂອບໃຈຫຼາຍ ได้ละเด้
ມີແຕ່ຜ້າພາຍລາວເຮົາເບິດເດີນີ້
เป็นวิธีการ
ເປັນທີ່ລະລຶກເດີ
โอ้ เท่เหมือนกันนะ
ແບບວ່າຜະລິດເອງ
ผลิตเอง บ่มี
ໂດຍ ບໍ່ມີມືທີສອງ
มือที่สองที่สามมารับไปขายบ่มี
ບໍ່
เราขายเอง เฮ็ดเอง ขายเอง ออกงานเอง
ແບບວ່າເຮົາເຮັດຊາວບ້ານ ເຮົາເຮັດເອງໂລດ
ถ้าใครสนใจเด้อ อยากมาซื้อที่แหล่งผลิตเลย มาติดต่อได้เลยนะ ที่นี่นะ บ้านละหาน้ำ เมืองสองคอนนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาเรียนรู้ อยากได้อาชีพ มาปรึกษาเอื้อยเขา ติดต่อมาก่อน เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้นะ ติดต่อเอื้อยเขามาแล้วก็นัดกัน เอื้อยเขาสอน เมื่อกี้ผมได้ไปย้อมด้วย แต่ยังไม่ได้ไปตำเลยนะ ถ้าไปตำนี่คงแบบ <laughs> เก่งเลยใช่ปะ
ໂດຍ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈເດີ
ຂອບໃຈ
ตอนนี้ผมมาอีกเมืองหนึ่งนะ เมืองบ้านละหานำนะ ที่ผมเคยไปมา มีขึ้นชื่อทางด้านผ้าทอนะ ผมไปย้อมผ้ามาด้วย เดี๋ยวไปถามกันครับว่าที่เมืองนี้เมืองสองคอนครับ
ມີອັນຕ່ຳ ພາຍແພ ເຮັດສິ້ນໝີ່ ແຊ່ດຳໝໍ້ ໂດຍ
โดย
ອັນຍ້ອມຄາມສີທຳມະຊາດ ໂດຍ
ใช่ ที่ผมเคยไปย้อมมาด้วยนะ ผ้าสีนี้เลย
ໂດຍ
ขึ้นชื่อเลย เราก็จะเห็นแล้วว่า เห็นไหม แต่ละคนที่แต่งชุดเนี่ย เป็นสีนี้เลย
ສີທຳມະຊາດຂອງເປືອກໄມ້ນີ້
ໂດຍ
ຕົວນີ້ນະເປັນເປືອກໄມ້ ນີ້ເປັນສີນີ້ເລີຍໂລດ ຂອງທຳມະຊາດນີ້ ແພນີ້ກໍແພຂອງທຳມະຊາດນີ້ ອິງໝາກຫວາຍ ຕົວນີ້ນະ ໂດຍ
แล้วลายนี้เป็นลายของบ้านละหาน้ำเลยใช่ไหม โดย เอกลักษณ์เลย
โดย
เห็นลายอย่างนี้รู้เลยว่ามาจาก
ໂດຍ
บ้านละหาน้ำเมืองสองคอน
ໂດຍ ແມ່ນຂອງລະຫານ້ຳເມືອງສອງຄອນໂລດ
โดย โดย แล้วก็มีพระธาตุด้วย
ໂດຍ ພະທາດ
พระธาตุ
ລະຫາໂຄກ
อ๋อ พระธาตุอะไรนะ
ພະທາດອຸມຸງ
พระธาตุอุมุง โอ้ย ผมยังไปไม่ถึงเลยเด้อ คราวหน้าต้องไปให้ถึงเด้อ
ໂດຍ ຫ່າງຈາກອັນຕົວເມືອງປາກຊ່ອງໄປນັ້ນປະມານ 10 ກິໂລ
10 กิโล อ๋อ ບໍ່ໄກ
ເພິ່ນເມືອຈົນຍໍປ້ອແລ້ວເນາະ
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว ເຄີຍເຈີກັນ
ແມ່ນ เจอแล้ว ໂດຍ ໄປຍ້ອມແລ້ວເດ້ ยังไม่ได้เจอเลย นี่จื่อได้บอ คนนี้จื่อได้บอที่สอนให้ผมย้อมผ้าด้วยนะ ตำผ้าด้วยนะ คนนี้นี่เอง
เฮานี่ก็ການທີ່ເຮົາຮັບຜິດຊອບເພື່ອສາທິດໃນການແຫ່ຂະບວນໃນມື້ນີ້ເນາະ ຕ້ອນຮັບປີທ່ອງທ່ຽວລາວ2024ເນາະ ສາທິດການເຂັນຝ້າຍພື້ນເມືອງຂອງເຜົ່າຜູ້ໄທ
โดย
ບ້ານລະຫານ້ຳ ເມືອງສອງຄອນເນາະ.
นี่คือจุดเด่นของบ้านละหาน้ำเลยนะ
ແມ່ນ
นะฮะ
ມີຊື່ສຽງໃນລະດັບປະເທດ ໃນລະດັບຕ່າງປະເທດເນາະ.
โดย
ກໍຜະລິດຕະພັນມັນກໍສົ່ງໄປທາງຍີ່ປຸ່ນແດ່ ທາງຢູໂຣບແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍ
โดย
ບ້ານ
ใช่เลย ผมเห็นเลยว่าสีอย่างนี้ ลายอย่างนี้มาจากที่นี่แน่นอน บ้านละหาน้ำแน่นอน ของเมืองสองคอนนั่นเอง
ແມ່ນໆ ຖືກຕ້ອງ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທ່ານ ໂດຍ ຂອບໃຈ
ຕະຫຼອດ.